เฮ็ดแนวกินแลงจ้ะ
สวัสดีตอนแลงๆก็สุกไปกับแม่มุ้ยเพิ่นไปเอานี่มา
กับแม่มุ้ยไป ไปสาสางว่าซั่น
สดๆอยู่เด้อพี่น้อง
สิก้อยปลาซิว
ก้อยปลาซิวกับกุ้งก้อยใส่ปูสัง
เอาไปเอามากินติล่ะสุดใจคันว่าเอามาลองเบิ่งซะก่อน ปลา ครับ ปิ้งปลาพอสุก
ครับพูดอ่ะ
เอาปิ้งปลามาทางพี่ก็ได้
โอ้ใส่ดังมันนี่ม่วนขนาด
ตักกัน นั่งลงนั่งลงสวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เฮ็ดแนวกินแลงจ้า
สวัสดีตอนแลงๆ
พี่น้องมื้อนี้พ่อสุก
ก็สุกไปกับแม่มุ้ยเพิ่นไปเอานี่มา
กับแม่มุ้ยไป ไปสาสางว่าซั่นโอ้เปิ้นไปสาสางไปสาบวกเนาะ
ป๊าดพี่น้อง เพิ่นว่าปลาซิวหัวงอกว่าซั่นนี่
กับกุ้งแกมกันนะครับ
ปลาซิวหัวงอกมันหากินยากว่าซั่น
กับกุ้งกุ้งก็
แม่นอยู่ดอกบ่ค่อยเห็นดอกปลาซิวนี่พี่น้อง
น้ำมันขุ่นๆน้ำขุ่นๆจั่งแล้วมันเลยโตขาวพี่น้องโตกุ้งโตบักใหญ่เลย
กับกุ้งเบิ่ง เบิ่งกุ้ง สดๆอยู่เด้อพี่น้องกุ้ง
วันนี้สิวางได้ก็สิก้อยปลาซิว
ก้อยปลาซิวกับกุ้งก้อยใส่ปูสัง
ใส่ปูสางใส่บักนาวนำพี่น้อง
ครับใส่ปูสังใส่มะนาวนี่แหละแล้วก็
จ้ะ
หอมหยังทั่วไปพี่น้องแล้วก็สิ
กับทางนี้
อันนี้พ่อปอมไปใส่ด่างมาเบิ่งพี่น้องขากลับมาแล่นตำด่างปลากระสงไงพี่น้อง
ปลาเต้นตำด่างพะนะ กับปลาอั่นปลากาสุใจไปถกเบ็ดจ้าพี่น้อง
ปากกาไปสิบเบ็ดบ่
อันนี้เราสิปิ้งเนาะ
ครับผมสิโอบเกลือปิ้งเลยเดี๋ยวพ่อใหญ่สุกสิโอบเกลือไปแล้วก็สิปิ้งเป็นโตเลยพี่น้องเดี๋ยวไอ้นี่ผมสิหั่นหอมถ่าพ่อปอม
จ้ะ อืม
อันนี้เรียนตัวนี้เรียนเข้มอะไรนี่
อือเอาถุงเกลือไปอยู่ใน
ว่าตัวนี้เรียนเข้มอะไรตัวนี้
อันนี้ก็บ่ใส่ชูรสนำแหน่ตัวนี้
ไม่ได้ปีปลาได้บงกี่รถเดี๋ยวนี้
<laughs>
บ่ก็บ่ตัวนี้แม่นจะใส่อยู่เด่น
<laughs> เนาะโอ้ย
ตัวนี้มันจะใส่อยู่
บ่
สั่นเกลือออกไปก็ให้เลา
ปีงปลาได้บงกี่รถคนเออนั่นใส่ลงไป
อา
อันปากการุ่นเดียวกันเลยสงสัยผู้ไปทกนี่ก็จีมันเรียกกันแตรุ่นนี้
รุ่นเขาคัดเขาคัดทิม
ฮะ คัดเรียกเอาเลยบ่เรียกเรียกเอารุ่นนี้เลยติ
ปล่อยนี่ก็ประมาณสิบกว่าตัวเนี่ยมันตัวน้อยคักโพด
ส่ำ ตัวส่ำนี้ไปใส่ด่างได้ก็ปล่อยคันมันบ่ตายปล่อยไว้มันใหญ่
อันนี้คือหางลังตัวที่เอามันน่ะคือมันเกาะตามันแล้ว
มันทางงานนั่นเนาะคนทางอยากได้นะจำได้ก็
เอ้าแต่ว่ามื้อนี้คนไปซิดประมาณเกือบสิบกว่าคนพุ่นเดะ
จะว่าฉีดเบ็ดมันเป็นตะมันดีล่ะแต่มันกินเบ็ดมามามาหน่อยไว้เนี่ยก็ต้องดึงหน่อยดิ
อืม
กินกินกินดีอยู่ดอก
จะเอาถ่านอยู่นั่นมาใส่อ้อมทางหลัง
เดี๋ยวเอาทานลงอีกอยู่
บ่นี่นี่เดี๋ยวจะเอาถ่านตัวนี้ไปอีก
เอาทานหน่อยลงอีก
เอาทานตัวนั้นใส่กันเดี๋ยวความนี้มันหมดล่ะ
เพราะว่าไอ้ผม
ทานนั่นบ่หลายเนี่ย
ต้มอันนี้สิสุกแล้ว
ท่านบ่เต็มเตามันสิได้ยับเอาเอง
จ้ะ
ยับออกกันแล้วเด้อเด็กๆ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนกับผมมื้อนี้ก็ได้ เมนูเฮาแบบสดๆเลยครับมื้อนี้
สิเฮ็ดจั่งใดไปสิก้อยปลากระซิวว่าติ
นี่ก็ ขอบคุณขอบคุณพ่อสุขเด้อครับเพิ่น เรื่องงานแต่ยามไหนผู้ผมลงไปใส่ด่างกลับขึ้นมาได้ปลาซิวหัวงอกมามีแต่ตัวใหญ่เบิ่งนะครับพี่น้อง ขาวจนพูนนี่หายากเลยปลาซิวแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวสิได้ก้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มื้อนี้เฮาก้อยเป็นตัวเลย แหม เครียดอีกแล้วเนาะว่าจะก้อยกุ้งก้อยปลาซิวก็ได้ อย่างนั้นเรา เครียดแล้ว อ่ะ มื้อนี้เฮาสิก้อยเลยครับเพราะว่าเฮาสิใส่ แต่เจอยู่หน้าเฮาเกี่ยวเข้าไปมีแต่ปลาซิวมื้อนี้ล่ะ
โอ้ยบ้านก็ตำบักหุ่งนะพ่อ
เออซิวหางแดงบ่มีดอก
ตำบักหุ่งใส่บักกอกกันดีๆบัดนี้หวานลงใส่บัดนี้สดเลย
ฮึ เขาเจ้าตากแห้งบ่บ่ขัวดิ
เนี่ย
เห็นเขาเจ้าตากปลาซิว หมู่แม่เพิ่นเดียวตากไว้น้ำดงยามเฮาดำนาขึ้นเฮาเกี่ยวข้าวขึ้นนะ โอ้ยมันมากินกับตำหุงก็แซ่บหลายเด้ ซิวหัวงอกใหญ่นี่ล่ะเพิ่นซาวๆเกี่ยวสิแล้วเพิ่นไปตากไว้ไหม นี่คือเจีย
โอ้ไฟคือหอดเลยว่ะ
ว้าย ไว้ก็ฮ้อนแล้วเนาะ เอา
พี่แม่พ่อใหญ่ปปิด โอ้ เกือบเบิดกระปุก
ว้าย รบกวนเถอะเนาะให้นี่เพิ่นนี่ไหม
เข้าเรียนกันก่อน เจ้าพึ่งนี่ได้ส่วนหมู่
เอากันเด้อ
ใส่อีกบ่พ่อใหญ่ของดิบ
ว่า พูด กินเผ็ดบ่ได้ก็มี ฮะ ไปมันปลาจังมาเด้อครับพี่น้อง อืม เฮ้ยโอ้ย
น้ำพระท่านอาบบ่พ่อ
กลับมาตอนนี้ก็จามคือเก่า
แต่เขามีแต่น้ำบ่อาบกันดิจ้ะ
อาบไรเถิดน้ำมัน บ่ไหลอยู่
มันเสียหาย
อืม เนี่ย โอ้ย ปล่อยเป็นโตเลยนี่ บ่เป็นหยังเด้เพราะว่าเฮาสิเพียเพิ่นกินเป็นบ่ได้ผู้หนึ่ง เฮาสิอยากให้กินคือกันถึงเพิ่นสิบ่กินดิบเฮาก็สิ ใส่ตองให้เพิ่นหมกจักหน่อย
หอม
หอมแท้ๆเด้ซิมให้ได้พอ
ใส่พริกไปก่อน
ใส่แล้วแต่ว่าผมสิใส่ใหม่อยู่ ว่าสิเอาเอาไว้ให้แม่นำเพราะว่าเราสิกินบ่ได้
อืมซิมกันนะพอสุก นั่นซ้อน
ไม่หยิบมันจังแซ่บ
สมโอเคแล้ว
แซ่บไป
อืม
เป็นสุกว่ามันใหม่ได้พริกเนี่ย
ไอ้ม้อยหาตองมาหมกไป
จานมา เอาจานมาจานมา จานมาสิแบ่งออก
เพิ่นสิเพิ่นสิหมกให้เจ้านำอยู่พะนะ
ว่ามีพ่อเอก
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน อ่ะว่าไง
ปลาหยังคือตัวใหญ่แต่แพ้ผาหวาจน
ด้วยจานเป่ามาเลย
ใส่เกียร์บ่
ใส่
ใส่สูใส่สูเจียครับ
เต้
แม่นเอามามา
โอ้เจียวดิ
สามจานสี่จานแม่น
เจียวเจียวครับดิ ถ้าจำเจียวเฮา
อ่ะ
ห้องนี้ก็ได้
อืม
กัน
เออ
เอาเลย
เด้อ
แม่น
โอ้ยโอ้ยพี่พักจานพักเฮ็ดจั่งใด
เขาต้องมีเกียร์มีเจียวตัวเอาไว้นี้ละพักหนึ่งเดียวรถกันบ่ท่านก็เอามาใส่อีก
ถ้าก็ยังคือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม งั้น
อืม
ทางหุ่นเดีว่าถึง
ว่า ว่าจะใส่ไปทางใส่น้ำกันว่าจะใส่จะมาสวนกันแค่นั้น
เออ <laughs> เอากินเลยพ่อใหญ่แบบ
ก็ปลาซิวตัวนี้เต็นนี้เลย สดนะปลา ปลาสดสดได้เต็นดงๆนี่ดิ
ขึ้นมาได้แล้ว
นี่นะ ก็หวานดีวันเนี้ยสด
กินเลยเปิดกล้องเลย
มาเอาจานมาใส่เต็มแม็กกันนะฮะ อืมเต็มแม็กเลย
แก้วมันหน่อยพอเต็มอะไรเนี่ย
สูสีนั่นละ คือบ่อน้ำน้ำ
เดี๋ยวพอมันเป็นยัง
นี่ละพ่อซ้ำเนี่ยพ่อมันเนี่ยกับ
เพิ่งเฮ็ด
กับก้อยปลาซิวของอันนี้ดีนี่นี่
มัน
อืม
มันบ่แม่นนั่น ใบ
อ่ะ
มันเป็นผักหอมเนาะ
แป๊กนี่ของไอ้แนนนะนี่ใส่เข้าไปก้อยปลาซิวนี่มื้อนี่
ผักกาดแซ่เนาะ
อากาศ
ตอนสดบ่
ได้
เราหาพ่อปอมอยากบ้างปลาที่
โอ้ย
กินได้แล้ว
ฮะ
ปลากระสงใส่อยู่ด้วยเกียร์ครับ
งานอย่างสด
แซ่บแซ่บพี่น้องสมผักผักดองแม่ท้องเฮ็ด
บ่มีการห้ามกัน
มื้อๆสุกไป
ทุกแล้วเฮากินเลย
มันแกมกุ้งน้ำนี่หรอกกุ้งกับตัวใหญ่ดี ไม่ใช่กุ้งกามกามเหมือนเดิม
มันบ่บันไดหน่อยดิถ้าเจ็ดหน้าตะกี้ไปได้เจระปูถังหมื้นี้ต้องแจกให้น้ามั้ย
ตองคือเขียวอยู่
บ่มีฝีมือหาบ่ได้ที่บ่ปลาซิวทุกมื้อนี้
เปิดเบิ่งก็ได้ตัว
หน้านี่เจ้าหากินยากเด้ปลาซิว อีหลี
เอาอยู่สิได้ปลา
ปลาซิวหน้านี่มันหากินยากอีหลีบ่ได้บ่แม่นว่าคุยดอก
อืม
สุกแล้ว
ไปสาจังโมง
ห้าโมงกว่า
เที่ยง
ห้าโมง
เที่ยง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 
บ่ทันเที่ยงดอกห้าโมงกว่ากินกินข้าวได้สามคำไม่มวยส่วนเว้าไม่มวยฟังแล้วพาเลยพาไปสา
สุกไป เอาช้อนไปตักใส่ก็ได้ตัว
โอ้
ไปฮอดโรงงานเที่ยงครึ่ง
แซ่บเงี้ยเลยมัน โอ้ย
ผมยังอยู่ในน้ำอยู่
มันสมผักหรือมันยองผักให้กันกินนั่นนี่
ไปสาดูแล้วมันเลิก
ไม่ใช่เอา ตอนตักก่อน
เพื่อเปิดระบบเลยเศร้า
ยืมจะค้ำเนี่ย
อืม
เนาะ ทำเป็นสิบตัวก็ได้
เพราะเป็นหุบละ
อืมนี่แหละมันยังมัน
เอาก็ยังว่าฮอกก็เฮ็ดหว่างค่ำนี่เนาะ <chuckles>
คือเขามีสมภารเขาจำกลับนั่นก็ได้เขาเอาอยู่กลับไป
อืม
ผมก็ปลากาไข่
อืม
กินซอยกันไม่สิบ่เบิด เต็มถาดด้วย
เอาเอาเพิ่นกินน้ำ ตั้งใจแล้วเฮา
อืมลงหั้นล่ะ ลงหั้นล่ะ
โน่เด้อ
มื้อนี้ว่าเจ้าสิสิขี่เรือไปนำบ่บ่ กำลังสิขึ้นเรือไอ้ลังแลนตำตกน้ำอีกเลยบ่ไปเลยอันนั้น โอ้
เกี่ยวนะ
หนึ่งมันกะ
เมียน
อายุมันหลายหรอมันกะ
อืม
หมามันเถ่าแน่หรอมันเลย
แต่ว่าบ่ไปก็
นะบ่มันเถ่าแน่แล้วหมามันเถ่าเนาะ
บ่ต้องไป บ่ต้องไปตัวเลยมันบ่แม่นเฒ่าเนี้ยเราเกี่ยวข้างหน้าบ่มีเลยกันชน
คือกันก็บอกแค่นั้นบอกกันกาแฟอย่างนี้กัน
อืมกันชนออกหมดแล้ว
ฟ้าขมยังวะ
เมื่อเก่าหอยวิกลุ่มมือกาแฟกัน
อืมขม มันขมบ่ ขมบ่ปลากระซิวขมบ่
ยัง
ขมมันทุกทุกทุกไห
แล้วมึงจะไปถือไฟกับผมจะนะ ดินเมื่อพี่
มาเด้
กาแฟยังเป็นหนุ่มอยู่เนาะกาแฟก็เลย
อ
กาแฟมันเลยสะประมาณ
ฮะ
ทั้งสามปีแล้วเหรอท่านถึง
กาแฟมันเป็นหนุ่มอยู่ดิ
อืม
เพราะว่ามวยหลังนี่ เกิดก้อนเนาะ
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนบัด
เออ เอากาแฟมาเลี้ยงบักลังมันไปไล่หนูกันแล้วเนาะ
เอาอีท้องดู
แม่น
เออบ่ยาก
แต่กาแฟก็เป็นหมีหน่อยอยู่เนาะซ้ำนี่ซ้ำมูนี่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เจ้าใส่หันเลยเด้อ
ได้ถึงอยู่
บ่ตอนปลาไหม
ใส่ดัง
ถ้ากาแฟไปไล่หนูบอกกัน ตามมันไปไล่หนู ก็ไปลังไปหนูกาแฟก็ซ้ำไข่เอี้ยนไข่เน่าอยู่เนาะ
ใส่ดังไปฮอดไกล
ล้างล้าง
ไกล
ออกไปออกไปล้าง
นี่นะลังมาไก่แม่
กลับขึ้นมากันเลยอั่นรอเบิ่งอันดังยัน
ออกไปก่อน
ไป
ยันหลงหลัก
ล้าง
งดตื่นปานกระสวยใหญ่เนี่ยตำดังครับมันกวดโคกจนมามุดน้ำเนาะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มักน้อยเนาะ
นั่งลง
โอ้ยปลาดูเฮ็ดดังแล้วเด้อนั่นว่า
นั่งลงล้างนั่งลงเออนั่งลงลูกนั่งลงสั่นล่ะ
เลยไปจับเบิ่ง อุ้งลุงลุงขึ้นมานำเนี่ย
อย่าดื้อนั่งลงนั่งลง
เนี่ยนั่นว่า
เด็กมันทุนได้มากปล่อยโกนะปล่อย
ขมตัวละแม่มื้อ
อืม
ผมเนาะ
ปนเนี่ยนะ
อืม
ปนจะแม่งด่ามันแม่งด่า
มันสุกมันขม
แม่น
เงี้ยตึง
อืม
ผมขี่มันบ่
อืม
ปนจะแม่งด่าหอมขึ้นเลย
นั่งลงนั่งลง
แม่งด่าไม่มีขังไว้ตัวหนึ่งลามโซ่ไว้ผลยึดตู้เย็น สามมือแล้วว่ามากแก
ใส่สองปีไป บ่คือพอบ่เรียกบ่งจ้ะนี่ติ
นี่เลยจะได้แมงดาจักสิบตัวบุ
แม่งด่าใส่ตู้เย็นมาตายดิเท่าไหร่
จะไปลูกวะ
ตัวเสียวะ ใส่ถุงน้ำแข็งให้ตู้เย็นไว้ว่าตาย
อืม
อืม
ออกมาขึ้นคือเก่า ลังเรากินเขาทั้งหลังวะ เลยตัวน่ะเผาไปก็ได้ คนกับหมาคือกันน่ะ
มันคือผู้เฒ่าเนาะ
นะบ่
พอเสียดังแล้วพายเรือกลับมาหมดฟังพากันนั่งถึงรถขายมาอีมีอยู่
ใครอยู่ว่ามันบ่ถือเขาไล่
เลี้ยงยังก็หากันนั่นล่ะ
บ่ดิ ต้นมาแกสิไปไล่เขาวันนี้มันนี่แกบ่ไปวะ
มามาเห็นว่าที่บ้านแล้ว
อืม เหลียวเบิ่งอยู่
เอากูกูแปดมันอยู่กูไปใส่คือไปเห็นในเสียเสมอ
เขาเบียร์
เขาเบียร์ตายยังมันตายที่ต้นสัตว์นี่
นั่นคือการบักลังเลยดิ
เออ
แม่น
ไปไปมันก็จนเออมันลังลังลัง
ก็ไปลงเงินทีนึงแล้วมันบ่ไปให้
ตอนเขามาเบียร์ช่วงนั้น
ผู้ใดผู้แบบ
กูมัน
คือบักลังไว้อยู่กู
เด้อ
เขาเริ่ม
ครูมัน
เออตัวนั้นจะออกแดงออกแดงกว่านี้จักหน่อย
นั่นนั่งย้อนกกท่าน ลัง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  มันบ่งวกบ่หัวหนาไหม
อืม
มันบักลังเนาะ
อันนั้นก็ฮู้อยู่ความเมือง
เราไปนั่น
มาเอาดิ
เราไปยังเราอยู่กาฬสินธุ์เรามานอนอยู่กู เราเอากรงหมึกไงเนาะหักมันไหล ไอ้มันอยู่ในหันเอาโครงไก่มากินเต็มอยู่
อืม
หมาผมนั่นเนี่ยหมาผมนั่นเนี่ยว่า
เออลัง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 เนาะเอิ้นแม่มันก็บ่งวกไหม
อืม
เอ้ามันบักลังบ่วะ คล้ายๆกันนี่ดิ
ตัวนั้นก็สิออกเป็นเป็นนาคเต็มตัวเลย
มันดอกแดง
แม่น เอ้า
ต้นกำเนิด
อันหมู่นี่เป็นหยังดอก
ต้นกำเนิดมาใส่ ว่าฟังนะอุตลัง
พูดน่ะซิเมื่อ
มากินกับลาบพอดี
เขาเจ้าไปถิ่ม
เอาปลามาตอนไงเถอะ
เขาเจ้าไปถิ่มด้วยอันอยู่หัวผักกันเพิ่นมาทานตัว
อืม
กองกันไอ้เลี่ยอยู่
ว่ามันอึ้งกินได้เลยเนี่ย
อืม ว่าก็เฮ็ดบ้างนี่ล่ะ
มันไปอีหยังหนอไปยามด่างหรือไปยามอีหยังหนอไปเห็นห้องหยองแหยงหยองแหยงอยู่
อีหยังพอผลเลี้ยงโอ้จิมาหันหลาย
นั่งลงนั่งลง
เขาเจ้ายันแพ้เขาเจ้าหมาตะบันดูละ
อืม จ้ะ
ว่าปีภาษาเจ้าเขียนป้ายไว้ ห้ามเอาหมาเอาแมว มาปล่อยในวัด ก็เลยปล่อยกู ตรงนี้ผมไม่ปล่อยไหม
ก็เลยไปเรียกเอา ทำยึดเรียกตัวดำไปดิ
อืม
สมบุคือ
ตัวดำมันสิเป็นคือบักปิกนี่ล่ะ
ก็เลยเอากลับขึ้นมา
หอมเดียว
เอาไปไปใส่เหมือนตัวดำ
เนี่ยหลายไหม
เอามาไว้หมู่เก่าแล้ว
ต้มปนกี่แสบนะพี่แก
มาให้แม่มันให้แม่มัน
อืม
ก็เลยไปเอาก็เลยไปตีตาไอ้
แม่มันออกลูกอยู่ชลประทาน
มันเนี่ยหลายนะต้ม
ตัวลังเนี่ย
อืมอืม
ปนได้บางหลายดิ
ก็เลยเอาลังไป
ไปเฮ็ดน้ำยาปุ่นเนาะกี่หลายไม่ต้องเนาะ
อืม
ปนเฮ็ดน้ำยาปุ่นเนาะ
ไอ้ตัวลังเนี่ย
ปลากระป๋องนะ
เออเนี่ยมันหน้ามันหลาย
เดี๋ยวบุญที่ว่าซื้อปลาเนี่ยไปเฮ็ดน้ำยาปุ่น
ดูด ดูดนมกระป๋องบ่เป็นคือบักกันทุกป๋องบาด
ให้พี่น้อง
อืม
ทุกป๋องเอาสองขาดูดนมขึ้นกัน
พี่น้อง สิพากันกินอยู่นี่ให้ผู้
กับตันไหม
จ้ะ
คันกินเบิ่งในแบง
แต่ว่านี่กันเทศน้ำให้ยังกินเป็นบ่นี่ไอ้เจ้าลัง
มันเข้มคือมันจาง
ข้อดี
นั่นแหละก็จังว่าร้อยผู้ขันกินก่อนเลยเขาจะกินที่หลัง
อืม
อืม
อย่างผู้ขันเบียร์
มันหึ่นอยู่มื้ออื่นสองพอดีมื้ออื่น มันเว้น
วาซาบิ
มื้ออื่นตอนเที่ยง
หมอซ้ำนี่กินกับก้อยปลาพอดีก้อยปลาซิว
พี่น้องเอ้ยขันสมบ่ทันได้มมมือจักเที่ย
เอาเขาเนาะ มา มาจะบังกันนะ มันเขาได้บ่
นี่เขาว่า
คันแม่นผักหอมกับอันนั้นก็บ่ว่าดอกอันนี้ผักกาดแซ่เนาะยังพากันกินได้อยู่
โอ้ เอาจะไปกันเลยครับพี่น้อง
กับก้อยปลาซิวก้อยกุ้งเหี่ยมันเข้ากันดีคนเลย
มันเขาได้ห้องบัตร
เนี่ย สุดยอดเลย บ้าเสียงเรือเหรอวะ
นี่มันยังแซ่บ
มามันรถเมโคตกโค่นเลย
เรือเบิ่งหน้ากูคักแต่สู
<laughs>
ฮะ
นี่เดี๋ยวเบิ่งเฮาเขาปอนในคำใดก็เดี๋ยวเบิ่งเฮาแม่
ยังกินลูกยังกิน
อืม
อย่าดื้อเด้อ
เอา
กินแซ่บ
ธรรมชาติล่ะมันอยู่กับเฮาเนาะ
กินแซ่บนอนหลับสบาย
ตั้งตัวทางพี่แง่ทางนี้น่ะ
ล้างล้าง
มันก็อาศัยคนแหละคนก็อาศัยหมา
ล้าง ยับออกลูกยับออก มา
เดี๋ยวมันก็เฮาสอนไปสอนมาก็รู้เรื่องเอง
บอกออกกัน ล้างยับออกแล้ว
ปั้นของใหม่เนี่ยเอามือนั่นเด้อมือนั่นบายปลานั่น
เอาครับพี่น้อง อันนี้ก็เว้านัวหัวมันซื่อเด้อครับทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ได้ แล้วใดมันบอกบ่ดีกับพี่กับน้องเด้อว่าพี่น้องบ่พอพอใจก็ ขอโทษขออภัยสุผู้ทุกคนเด้อครับ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิ กล่าวคำว่า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องแล้วเฮาก็สิสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ